ครับผมกราบสวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวไมค์อินดี้ครับผมมื้อนี้บ่ได้อยู่ในครัวเด้อ มื้อนี้พามาเลาะท่งนะครับ พามาเก็บบักถั่ว ถั่วบักถั่วบักถั่ว เดี๋ยวขอหมุนกล้องไปพาเบิ่งผู้เก็บครับบัดนี้ ผมสิเป็นผู้ถ่าย
อย่าลูกอันอย่าไปหาลูกหยาลูกลูกแล้วเชื่อหยาของป่าบ่า แม่น เดี๋ยวหนูเป็นผื่นน่ะเห็นบ่มานี่แม่เบิ่งเบิ่ง
อิหยัง
คันแม่นบ่ เริ่มนั่นเลย
ได้ยัง เอาออก
โอ้ย บ่ได้มาแต่มื้อแต่มื้อนั่นบ่
อิหยัง
เฮาเก็บมื้อนั่นดิ
ไส โอ้ย
คือโพดแท้มักทั่วห่างเลยนี่
เอ๊อะเอ๊อะ อย่ามีหมอบ
มันมันคันไส
ไผสิเข้าไปเก็บทางในบัดนี้
แม่ไทย
แม่ไทยแม่หมุน
มันนี่สิเก็บบ่ บ่ บ่เก็บหนูก็อยู่หั่นล่ะมันคาย
แต่หญ้าเราย่างมาก็คายแล้ว
เริ่มแล้วเฮ้ยเริ่มมีเสียแล้ว เอาก็เอาไปมัดซะก่อน เพราะมันบ่ทันเขามาป้าไปเฮ็ดก็เก่งไว้ก็ได้ ยืนอยู่หันเด้อลูกเด้ออย่าย่างมาเด้อ โอ้ยเริ่มเพลียลงแล้วสิได้เอามาแบ่งมาให้มันเด้อฮะ
คือบ่เอาซั้นแนวนี้
บ่อามันบ่ทันได้แก่
อุ้ย แนวนี้แหละมันแซ่บ เอาไปหยังเนาะครับบวมบวม
บ่ โอ้ยก็เอาอวบๆตัวมันยังตำแซ่บมันจังหวาน
บ่ มักแบบแข็งแข็งมันจั่งยำกรอบดี โอ้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ย นี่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  คือหลายแท้ เป็นดำดำอยู่
เริ่ม
เพลี้ยลง
สิเอาอยู่บ่นี่ เอาจักมื้อ
เอ้า คือบ่หาแนวมาฉีดซั้นแหม เด้ หน่วยนั้นบักใหญ่
เบิ่งเบิ่ง
เว้ย คือตัวใหญ่แท้
โอ้ยบ่ได้ฉีดหว่านฉีดยามันก็จั่งสิตั๋วกินกะละซะก่อนติ บ่ได้เก็บมื้อเดียวโพดแท้บักถั่วก็ได้ ปลูกบักถั่วบ่พอสิบขุม มึงถอยไป ถอยไปลูกพี่ถอยถอย น้องสิเก็บ
คือบ่เฮ็ดคือใน TikTok เพิ่นบอก
หึ
วายปีสี่ศูนย์กับน้ำส้มสายชู
บ่นะ กิน
เอาก็ลองฉีดเบิ่งตั่ว
สิมันเฮ็ดอิหยังกินกะล้างเอาตั่ว
เอ้า ต้นมันยังสิอยู่ได้เหิงอะนะ
โอ้ย อีนี่ก็เก็บอยู่
ข้าวโพด อิหยังคือบ่เก็บเข้าไปนำนี่
เก็บ บ่ ข้อยจะเอาไว้เฮ็ดแนว มันสิสูญพันธุ์ข้าวโพดเทียนน้อยข้าวโพดข้าวเหนียวมันแซ่บบักหลายืนอยู่หั้นล่ะลูก
โอ้
มันคาย โอ้ย
อั่น หม้องปลูกบ่อึด เดิ่นบักใหญ่บ่ปลูก มาปลูกอยู่คันแท่
อีตกกะแต โอ้ยแต่ปลูกซ้ำนี่ก็ยังกินบ่ทนมันคือโพดแต่บักถั่วอิหยังล่ะ
เอ้ย มันคือลงคักแท้
ลำน้ำพองเดะนี่
ลำน้ำชี
ลำน้ำชีมันบ่แซ่บ
สองกำ
บ่แม่นสิสองกิโลสามกิโลพู้นบ่แม่นไทยมันหนัก ขนาดมันเป็นหน่วยปลายมันน่ะมันก็ยังยาวอยู่เดะบักถั่วก็ดาย ตำสองหน่วยก็กินบ่เบิดป๊าดโถเอามา
มันสิตกคันแท่
เก็บเบิดแล้วบ่นี่แม่ บ่แม่นบ่คือบ่มันบ่ตื่น
อิหยัง
มันย้อนห่างๆไปละ
โอ้เบิ่งโชว์เบิ่ง
อิหยังโตจั่งใดให้มันสิหลุดมือมันหลายอยู่
โอ้ย ตำตำมื้อแลง
บ่บ่อยาก
โอ๊ะ กินบ่ได้ก็สิบ่ตำให้ผู้กินได้แหน่ติ
แล้วแต่ตำก็ตำซื่อไปลูกปะ มันคือเหี่ยดอกแม่ โอ้ยเฮ้อมันเหี่ยบ่มันหล่นมือเว้ยโพดบักถั่วเนาะเนาะ
<chuckles>
มันมีโอ้ยนี่
โอ๊ะ เห็นกล้องจักสิทนสิร้าย ครับ เป็นแล้ว เป็นแล้ว บักแตงน้อย บักแตงน้อย กำลังเป็นหมาก
อืมเห็นบ่มามามาไปเก็บบักถั่วมาตำ
นี่ครับ นี่บักแตงน้อย นี่ครับ